สวัสดีค่ะบลูเอลิกานะคะ และนี่คืองาน Amazing Christmas นะคะ หรือว่าคริสต์มาสอัศจรรย์นั่นเองนะคะ ที่จะจัดขึ้นในรูปแบบออนไลน์นะคะ ในวันที่ 21-25 ธันวาคม เวลา 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มค่ะ และงานครั้งนี้นะคะ เราก็คาดหวังค่ะ ที่จะเห็นคนไทยนับล้านคนนะคะ ได้ยินเรื่องราวพระเยซูหรือว่าพระกิตติคุณนั่นเอง และคนนับแสนได้ต้อนรับพระเยซูนะคะ เป็นการร่วมกันรับใช้เฉลิมฉลองของคริสตจักรในประเทศไทยทั่วประเทศค่ะ และคริสตจักรนะคะจะสามารถมีส่วนร่วมในแคมเปญครั้งประวัติศาสตร์ครั้งนี้นะคะ ตามรายละเอียดดังนี้ค่ะ 1 นะคะ ร่วมประชาสัมพันธ์งานนี้ด้วยกันนะคะ 2 ค่ะ เรามาร่วมท้าทายหนุนใจเชิญชวนให้คนมาร่วมงานนี้กัน 3 นะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือการร่วมกันอธิษฐานเผื่องานนี้ 4 ค่ะ ทุกคริสตจักรนะคะ สามารถร่วมเป็น host ถ่ายทอดสดงานครั้งนี้ได้ด้วยค่ะ และสุดท้ายนะคะ สามารถร่วมถวายเผื่องานครั้งนี้ได้ด้วยอีกค่ะ ในส่วนนี้นะคะคริสตจักรต่างๆ สามารถออกแบบสร้างสรรค์กิจกรรมตามรูปแบบที่ตัวเองต้องการได้เลยค่ะ แต่ว่าเพิ่มเติมนะคะ สามารถนำโลโก้ของงานไปใช้ได้นะคะ จะเป็นสื่อป้ายต่างๆ หรือว่าทำรูปแบบออนไลน์ก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับการรับชมนะคะ ร่วมงานในครั้งนี้นะคะ ทุกคริสตจักรสามารถรับชมพร้อมกันได้เลยนะคะ ที่เพจคริสต์มาสอัศจรรย์ Amazing Christmas ค่ะ สำหรับคริสตจักรไหนที่สนใจร่วมเป็น host ในการถ่ายทอดสดนะคะ สามารถกดตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ สำหรับโครงการครั้งนี้นะคะ อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกคนค่ะ ที่จะเตรียมของขวัญ2กล่องนะคะ และมอบเป็นกำลังใจให้กับใครก็ได้ ที่กำลังยากลำบาก หรือใครที่เราอยากส่งต่อกำลังใจให้กับเขา เพียงแค่มี 500,000 คนร่วมทำสิ่งนี้ด้วยกัน เท่ากับว่าจะมี 1 ล้านคนได้รับกำลังใจ และตอนที่เราทำสิ่งนี้อาจจะเก็บภาพนะคะ เป็นความทรงจำดีๆ โพสต์ลงสื่อต่างๆนะคะ แล้วติด #Amazing Christmas และ #Christmas อัศจรรย์เท่านี้ค่ะเราก็จะเห็นว่ามีใครบ้างที่ได้รับกำลังใจผ่านโครงการนี้ค่ะคริสตจักรต่างๆนะคะ สามารถติดต่อรับหนังสือกำลังใจตามรายละเอียดดังนี้ได้เลยค่ะ คือว่าคริสตจักรต่างจังหวัดนะคะ รับผ่านกปจ.แต่ละจังหวัดได้เลย แต่ว่าเป็นคริสตจักรในกรุงเทพนะคะ ก็สามารถติดต่อผ่านเพจมาได้เลยนะคะ ที่เพจคริสต์มาสอัศจรรย์ Amazing Christmas ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วเราพบกันในงานคริสต์มาสอัศจรรย์ Amazing Christmas ค่ะ